The sixty-first hour.
การถามเรื่องวันในรอบสัปดาห์ Days in a week.
สวัสดีค่ะพีชแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กิ วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้เป็นวันอังคารค่ะพีชเนี่ยทำงานลืมวันลืมคืนเลยเหรอคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ
ไหนๆเราก็กำลังพูดกันถึงเรื่องของวันอยู่พอดี วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง days in a week หรือวันต่างๆในรอบสัปดาห์กันดีไหมคะพีช
ดีเลยค่ะ แพทริกกับเอมม่ามาถึงพอดีเลยค่ะ งั้นเราพาเพื่อนๆไปฟังบทสนทนาตัวอย่างเกี่ยวกับวันต่างๆในรอบสัปดาห์กันดีกว่าค่ะ
Conversation. What day is today?
Today is Monday.
What day do you like?
I like Saturday and Sunday because it's the weekend.
Me too. What day were you born?
I was born on Thursday.
สำนวนที่ใช้ในการถามและตอบเกี่ยวกับเรื่องของวันต่างๆในรอบสัปดาห์นะคะ มีหลายสำนวนเลยทีเดียวค่ะ แต่ในวันนี้นะคะ กี่นำตัวอย่างสำนวนที่นิยมใช้ในการถามเกี่ยวกับเรื่องของวันมาฝากเพื่อนๆหลายสำนวนเลยทีเดียวนะคะ สำนวนแรกค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะถามว่าวันนี้เป็นวันอะไร เพื่อนๆลองนำสำนวนนี้ไปใช้นะคะ What day is today หมายถึงวันนี้เป็นวันอะไรคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะเป็นวันพุธ เพื่อนๆนะคะก็ควรจะตอบด้วยสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ Today is Wednesday หมายถึงวันนี้เป็นวันพุธค่ะ แต่ถ้าเป็นวันอื่นๆที่ไม่ใช่วันพุธ เพื่อนๆก็สามารถใช้สำนวน today is แล้วตามด้วยวันอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกเหนือจากนี้เพื่อนๆยังสามารถนำสำนวนดังต่อไปนี้ไปใช้ในการถาม เมื่อต้องการจะทราบว่าวันนี้เป็นวันอะไรได้อีกด้วยนะคะ สำนวนที่ว่านี้คือ Is today Sunday หมายถึงวันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ถ้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ เพื่อนๆก็ควรจะตอบว่า Yes it is หมายถึงใช่ค่ะ แต่ถ้าวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์ เพื่อนๆนะคะ ก็ควรจะตอบว่า No it is Saturday ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นวันเสาร์ เพื่อนๆนะคะ สามารถนำสำนวนเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้กับวันอื่นๆ ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าเพื่อนๆต้องการจะถามว่าเมื่อวานเป็นวันอะไร พีชแนะนำให้เพื่อนๆใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ What day was yesterday หมายถึงเมื่อวานเป็นวันอะไรคะ สมมติว่าเมื่อวานนี้เป็นวันอังคาร แล้วเพื่อนๆเป็นฝ่ายที่ถูกถามนะคะ เพื่อนๆก็ควรจะตอบไปว่า Yesterday was Tuesday หมายถึงเมื่อวานเป็นวันอังคารค่ะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้องการถามว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไร เพื่อนๆลองนำสำนวนนี้ไปใช้นะคะ What day is tomorrow หมายถึงพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ สมมุตินะคะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสบดี คำตอบที่ถูกต้องก็ควรจะตอบว่า Tomorrow is Thursday หมายถึงพรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากถามว่าคุณเกิดวันอะไรคะ ให้ลองใช้สำนวนนี้ก็ได้ค่ะ What day were you born? หมายถึงคุณเกิดวันอะไรคะ ถ้าเพื่อนๆเป็นฝ่ายถูกถามนะคะ ก็ควรจะตอบด้วยสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ I was born on แล้วตามด้วยวันได้เลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเกิดวันศุกร์นะคะ ให้ตอบว่า I was born on Friday หมายถึงดิฉันเกิดวันศุกร์ค่ะ
ในหนึ่งรอบสัปดาห์นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากถามว่าใครชอบวันอะไร กี่แนะนำให้เพื่อนๆใช้สำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ What day do you like หมายถึงคุณชอบวันอะไรคะ ถ้ากี่เป็นฝ่ายถูกถามนะคะ กี่จะตอบไปอย่างไม่ลังเลใจเลยล่ะค่ะว่า I like Sunday หมายถึงดิฉันชอบวันอาทิตย์ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆลองฝึกถามโต้ตอบกันอย่างเป็นประจำนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ